ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่แค่เป็นแล้วหาย แต่เสี่ยงลุกลามลงปอดได้ อาการของไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข้สูง ปวดเมื่อยเนื้อตัว หนาวสั่น อ่อนเพลีย ไอมาก แล้วก็กินได้น้อยค่ะ ห้าสัญญาณอันตรายของไข้หวัดใหญ่ที่ลงปอด หนึ่ง ก็จะเป็นไข้สูงเกิน สามสิบเก้า องศา สอง ไอมาก สาม หายใจหอบเหนื่อย สี่ กินได้น้อย แล้วก็ ห้า มีอาการซึมค่ะ การป้องกันตัวจากไข้หวัดใหญ่ง่ายๆเลยก็คือล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงที่แออัด หรือว่าการพบเจอผู้ป่วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในทุกปี เนื่องจากสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่ที่ระบาดในทุกปีจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะมารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่ออัปเดตทุกปีค่ะ ขณะนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถพาลูกๆมารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่โรงพยาบาลได้แล้วนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ